แล้วมาขยับไว้ตรงกลางนะครับ คลิกเลือกที่ตัวหนังสือแล้วใช้คำสั่ง move นะครับ พิมพ์ m space bar ก็มาวางนะครับ ซ้ายครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะครับเราจะได้ตัวหนังสือของ attribute ตอนนี้นะครับตัวหนังสือมันไม่ค่อยอยู่ตรงกลางนะครับ เราจะทำการย้อนกลับนะครับ โดยใช้คำสั่ง undo นะครับ พิมพ์ u แล้วก็กด space bar เป็นจำนวนครั้งที่ย้อนกลับครับ ย้อนตรงนี้นะครับ เราก็ทำการย้ายต่อคลิกเลือกที่เส้นตรง แล้วใช้คำสั่ง move พิมพ์ m space bar ครั้งหนึ่งคลิกซ้ายนะจุดมุมขวานะครับ แล้วกด F8 ออกนะครับ แล้วมาไว้ตรงจุดตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายครั้งหนึ่งเราปรับตัวหนังสือแล้วนะครับเลือกที่ตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง move เพื่อปรับแต่งให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ลองพิมพ์ตัวอื่นก็ได้นะครับ ที่ตัวเยอะอย่างตัว B แล้วก็คลิกเลือกที่ตัวหนังสือ แล้วก็ทำการใช้คำสั่ง move พิมพ์ m space bar ประมาณตรงนี้นะครับแล้วสร้างบล็อกใหม่พิมพ์ b space bar grid line 2นะครับ gridline 2 แล้วไปที่ object เลือก select object นะครับ คลิกจากมุมขวาบนไปซ้ายล่าง คลิกขวาครั้งหนึ่ง แล้วไปที่ตัวของ base point นะครับ เลือกตัว pick point ครับ จุดอ้างอิง คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง ตรงนี้มั่นใจว่าได้เลือกที่ convert to box แล้วกดโอเคครับ กดโอเคครับ เราก็จะได้ grid line ในแนวนอนแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการย้าย grid line ที่เราสร้างเมื่อสักครู่ไปในตำแหน่งที่เราเขียนใหม่นะครับ โดยคลิกซ้ายครอบที่ grid line ที่เป็นแนวนอนนะครับ แล้วใช้คำสั่ง move พิมพ์ m space bar คลิกซ้ายณจุดตรงปลายนะครับ แล้วก็ขยับไปตรงนี้นะครับ แล้วมาวางต่อเลยนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นตัว B นะครับ ดับเบิลคลิกไปที่ box attribute แล้วพิมพ์ B แล้วกดโอเคครับ เช่นกันครับ ตัวแนวตั้งนะครับ ก็ย้ายไปนะครับ คลิกซ้ายครอบที่ตัว grid line แนวตั้งนะครับ พิมพ์ M space bar ซ้ายณจุดด้านล่างเลยนะครับ แล้วมาวางตรงนี้ครับ ซ้ายครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นเลข 7 นะครับ ก็ดับเบิลคลิกไปที่ตัว Block Attribute นะครับ และพิมพ์เลข 7 ครับ กดโอเคครับ เราก็จะได้ grid line ทั้งแนวตั้งและแนวนอนแล้วนะครับ ถ้าหากว่าตัว grid line ในแนวตั้งนี้ครับ ตัวเลขมันตรงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่ใช้วิธีระเบิด หรือวิธีย้อนกลับ ตอนนี้ย้อนกลับก็คงไกลนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีระเบิด แล้วย้อนกลับไปสร้างบล็อก attribute ใหม่ก็ได้ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ปรับแก้ให้มันอยู่ตรงกลางแล้วนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับ เรามาดูรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ เช่นรายละเอียดของพื้นหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่มีเป็นหมายเลข 7 หมายเลข 6 หมายเลข 10 นะครับ เราก็ Copy มาตัวหนึ่งแล้วเรามาเช็คค่าดูว่าเป็นเหมือนกับ attribute box หรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมและครอบนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น attribute box นะครับ ก็ครอบมาตัวหนึ่งแล้วใช้คำสั่ง copy พิมพ์ co space bar ครั้งหนึ่งคลิกซ้ายนะจุดตรงกลางเลยนะครับ แล้วมาทางรูปทางด้านขวามือนะครับ แล้วมาวางนะครับ แล้วเราใช้คำสั่ง explode เพื่อระเบิดและเช็คดูว่าประกอบด้วยความสูงเท่าไหร่ สไตล์เท่าไหร่ สี่เหลี่ยมมีความกว้างยาวเท่าไหร่นะครับที่ตัวสี่เหลี่ยมที่เรา copy มาสักครู่นะครับ คลิกขวาครั้งหนึ่งก็จะทำการระเบิดแล้วนะครับ